สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอะไรคะน้องบิเดีย เราจะมาทำเอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะป้าสวัสดีค่ะเสียงดังมากเลย วันนี้เราจะมาทำอะไร
สวัสดีค่ะ
ใช่พอแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
พอแล้ว บิเดียพอแล้วพอแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลาค่ะใช่ไหมบิเดียชอบกินน้ำปลามากค่ะเดี๋ยวกิ๊บจัดเมนูนี้ให้เลย <laughs> นี่ค่ะได้ปีกไก่มาค่ะนี่ปีกไก่ นี่ค่ะส่วนบนค่ะ แล้วก็นี่ค่ะปีกไก่กิโลละ7 ยูโรค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่หม้อเลยค่ะ ได้มา1 กิโลค่ะ บิเดียดูมาม่าทำยังไง หม้อ นึกว่าเล็กพอดีแล้วค่ะเนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำค่ะ นิดนึงอู้บิเดียจะเผ็ดหรือเปล่า อันนี้เป็นกระเทียมค่ะตะไคร้แล้วก็ก้านผักชีค่ะรากไม่มีค่ะเนาะ ใส่แบบนี้เข้าไปเลย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลเข้าไปนิดนึง หวานหวาน <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะน้ำปลา นิดนึงก่อน ซีอิ๊วขาวค่ะ
Danny.
กะเอาค่ะเรากะเอา อันนี้ซอสหอยนางรมค่ะใส่นิดนึงไม่ใส่ก็ได้จ้ะเนาะ
Oh.
จะได้รสชาติอร่อยอร่อยค่ะ เฮ้ยเปิ้ล อันนี้เป็นซีอิ๊วดำค่ะอันนี้จะหมดแล้ว ใส่ไปก่อนค่ะนิดนึง ก็ใส่น้ำก่อนค่ะให้ท่วมไก่ค่ะ นี่บิเดียดู นี่ไก่ต้มน้ำปลาบิเดียเนี่ยกินเข้าไปเลยวันนี้ <laughs> นี่ค่ะ เปิดไฟก่อนค่ะ เปิดไฟกลางค่ะโน่นละค่ะต้มไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะนี่เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มน้องบิเดียอันนี้นะคะคิดว่าเดี๋ยวทำกินกับไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเนาะง่ายๆค่ะวันนี้เอากินแตงกวาไปก่อนค่ะตอนนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้มก่อนค่ะ
ทำมาจิ้ม
น้ำจิ้มบิเดียอยากทำน้ำจิ้มอ้าวเอาอะไรใส่บ้างครับพริก
พริก
อยากช่วยมาม่าทำค่ะก็ทำอันนี้ก่อนน้ำจิ้มซีฟู้ดกระเทียมค่ะ แล้วก็อย่าไปจับตาตัวเองนะคะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้มันใส่แบบไม่ได้ไปเลยน้ำตาล ปิ๊บ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนลูก แล้วก็มะนาวเอาบิเดียช่วยบีบมะนาวไหม
ช่วยผี
เอาบีบเป็นไหมเอาน้ำปลาใส่ก่อนนิดนึง ก้านผักชีไม่มีหรอกค่ะนี่ น้ำปลาลงไปนิดนึงก่อนบิเดีย เค็มซะ
จะดึง
เอาบีบมะนาวใส่ บีบมะนาว ช่วยกันค่ะช่วยกัน จะเสร็จหรือเปล่าคะคุณลุงคุณป้า FC <laughs> มานี่มานี่โอ้ น้ำขี้มือบิเดียไหลลงแล้วเค็มทีนี้ ใช่ไหม แล้วก็ไปปั่นเสร็จก็เสร็จแล้วบิเดีย What is that? มือตากล้องเป็นอะไรเนาะทีนี้เนาะ
Gesneden, ik weet niet waaraan.
<laughs> มือป๊าป๊าไปโดนมีดอะไรบิเดีย เอาใส่ลูกใส่เข้าไป เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง มีใบผักชีนิดนึงบิเดีย เอาใส่ให้มันเป็นสีเขียวๆได้ไหมคะเนี่ยจะได้สวยๆ โอ้ยทั้งจามทั้งน้ำลาย ทั้งไอ้นี่บิเดีย เอาใกล้กัน เสร็จยังพอแล้วแหละ มาพอแล้ว มันจะขมลูกพอแล้ว
มันจะขม
เดี๋ยวเราจะไปปั่นเอาปิดก่อน
อู้
เอาใส่ไปปั่นเดี๋ยวมามาช่วย เอากดตรงนี้ เห็นไหมก็กด
ตัวพริก
พริกแหละยังไม่เสร็จเลย อ่ะพอ อ้าวพอแล้วค่ะ เอาเทก่อนค่ะเห็นไหม ดูน้ำจิ้มบิเดียทำค่ะทีนี้ ใกล้เกิน เดี๋ยว โซ อยากมีส่วนร่วมค่ะ
ดู
แค่นี้ก็อร่อยแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
นิ้วไปล้างก่อน เอ้ยเผ็ดอาชิมดูสิเป็นไง
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำเดี๋ยวโอเปลน้ำก่อนค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงไว้เจอโอ้ เผ็ด
Prik. Wil je prik?
เห็นไหม
Even proeven, hè?
อยากลองของ แท้เหรอบิเดียเอ้ย
มาเบบี้ข้าวกินได้ไหม
เบบี้กินไม่ได้เลยบิเดียยังกินไม่ได้เลย
มา มา
เผ็ดมากไหมลูก
Eigenlijk moet je dan melk drinken, hè? Is goed.
ป๊าป๊าบอกว่าต้องดื่มนม ว้ายฮู้ฮู้ฮู้เผ็ดแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวไหม
มาม่าดื่มอะไรดื่มน้ำจิ้มไม่ได้ลูกเอาไว้กินกับไอ้นี่
Spicy, video, spicy.
อ่ะดูอันนี้ก่อน
Video spicy?
เดี๋ยวนี้เราไปล้างอ่ะมาดูตรงนี้ก่อนโอ้ใกล้กัน โอ้อันนี้ต้องช้อนฟองออกก่อนค่ะนี่ช้อนอันนี้ออกก่อนเสร็จนี่ ช้อนนี้ออกก่อนฟองตักฟองออกก่อนค่ะ สีสันน่า รับประทานแล้วเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวต้มไปอีกก่อนค่ะอันนี้เพิ่งจะต้มได้ไม่นานค่ะเดี๋ยวปิดฝาเอาไว้ก่อนนี่ค่ะทุกคนผ่านไปแล้วค่ะ40นาทีจ้ะมาดูไก่ต้มน้ำปลาเราค่ะ นี่สีสันน่าทานมากเลย น่าจะเปื่อยน่าจะทานได้แล้วล่ะค่ะกิบชิมแล้วค่ะใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราตักก่อน ตักเสิร์ฟเลยละค่ะเพราะว่าหิวข้าวกันแล้ว ตักใส่ถ้วยนี่แหละจะไปซดน้ำด้วย เอาบิเดียไปนั่งรอแล้วเหรอลูก เอาปีกไก่ก่อน เหมือนพะโล้เลยเนาะ <laughs> เปื่อยหรือเปล่านี่40 นาทีน่าจะโอเคแล้วล่ะค่ะ40 45นะ นี่ ไหนใบผักชีกิ๊บพัน <laughs> ตกแต่งก่อน นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะปีกไก่ต้มน้ำปลาของเราอันนี้ของโรเบิร์ตก็เรียบร้อยค่ะผัดกุ้งค่ะกุ้งใส่ถั่วค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแล้วก็ผักค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ก็มีไก่ต้มน้ำปลาค่ะเนาะแล้วก็นี่นะคะผัดกุ้งของโรเบิร์ตจ้ะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะอ้าว Smakelijk eten
Smakelijk eten!
เอาน้องวีเดียชวนคุณลุงคุณป้า FC มาทานข้าวด้วยกันสิคุณป้า FC บอกว่าอยากได้ยินหนูชวนทุกคนมาทานข้าวด้วยกัน
มาเอาน้ำ
เอานะ <laughs> เอา Smakelijk eten
สวัสดีครับ
ชิมดูชวนสิมาทานข้าวด้วยกันค่ะ
มาค่ะมามาเอา
<laughs> ไม่เป็นงาน เลย
Wil Lydia deze ook?
เอาเลยลูก
ผมน้ำปลา
Lydia?
น้ำปลาอันนี้ก็ไก่ต้มน้ำปลาลูกนี่ตักให้บีเดีย เดี๋ยววักเต้คนทุกกันนะ
Wacht even.
ลัด
Wacht even.
อันนี้ปีกไก่บีเดียอันนี้เป็นปีกไก่เอาใส่ตรงไหน
Kip.
ปีกไก่ อันนี้ปีกไก่ ปีกไก่บนเหรอคะกับปีกไก่กลาง
Mama.
น่องเล็ก
Wil je ook champignon?
เรียกไม่ถูกค่ะ <laughs> เอาอะไรน้ำปลานิดนึงเตรียมพร้อมค่ะอาบีเดียใส่เอง
มา อันนี้เค็มไหม
เค็มไหมเค็มสินิดเดียว พอแล้วค่ะ เอาลองพูดสิมาทานข้าวด้วยกันค่ะ มา
มา
ทานข้าว
มาตามข้าว
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
มองกล้องดูลูกมองตรงนู้น <laughs> ยิ้มหวานด้วยค่ะ <laughs> พุทโธเป็นงานเป็นงาน
มา เห็นไหม
Lydia, lekker.
อร่อยไหม
Champignon.
ปะอ๋อเยอะปะปะเห็ดปะปะจำไปยงฟินวิเดียเล็กกัน อันนี้มีแต่ของชอบบีเดียเลยค่ะมีทั้งเห็ดทั้งกุ้งเลย
Champignon?
เนี่ย โอเคยะ อันนี้กุ้งบิเดีย อันนี้ปลาปลาเล็กเกินนะเนี่ยเฮ้ยเล็กเกินหอมตะไคร้มากเลยค่ะ หอมน้ำปลาหอมตะไคร้มาก อันนี้กุ้งหรอกอันนี้ไก่ อันไหนลองชิมของป๊าป๊าโรเบิร์ตสักหน่อยสิ กินแต่ผักค่ะโรเบิร์ต อร่อยนะ พากันเป็นหวัดอีกแล้วค่ะน้ำ
Mm.
ฝนตกอากาศเปลี่ยนเป็นไข้เลย
Lemongrass, wat is dat?
อร่อยไหมอย่า
Ja.
ตะไคร้
Heel veel,
เราเล็กเหรอ
heel veel smaak.
Normaal eten we metเนี่ย ซีฟู้ดซอส Kan ook deze pakken hoor, schat, als je wil, wil je? Pak van jou. Ik weet niet of zak of niet. Ik heb honger. <laughs> หิวข้าวจ้ะ40 นาทีออกเลย นิ่มไหมดูสิ บิเดีย อร่อยไหมลูก นี่เขาต้องจิ้มแบบนี้ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
Met sambal, Bidia.
อร่อยมากค่ะ แก้เลี่ยน
Wil je ook champignon? Zie je? Die vind je wel lekker, hè?
เป็น
เอาใช้มือสิลูก
ชาติ
ใช้มือตัก นี่ อยากกินน้ำปลาหมาม่าก็ต้มไก่ต้มน้ำปลาให้กินละ นี่บิเดียจับเอาเลยก็ได้เนี่ย มันนิ่มอยู่ลูก อร่อยอยู่ค่ะ อร่อยจังเลย
Papa genoeg.
Genoeg? Bidia genoeg?
พอแล้ว บอกป๊าป๊าพอแล้วค่ะ
Hm?
Je ook deze eten.
Nee, die eet het niet. Die is scherp, Bidia.
อร่อยค่ะ
Peper.
หอมเนาะ หอมหอมตะไคร้ค่ะ หอมไก่ เอ้ย หอมน้ำปลา
Die prikt. Hij prikt. Prik. Prik.
ไก่เปื่อยค่ะ เฮลสับเหรอ เปื่อยพอดีเลยค่ะ นี่น้ำจิ้มอร่อยมากไปเลย เอาไหม
น้ำเปล่า
เอาน้ำจิ้มไหมบิเดีย
เอาน้ำจิ้ม
เอาไหม
เอา
เผ็ดนะ
Straks even proberen.
ถ้าก็อยากทำอะไรหนูไหม
ไม่ทำอะไรหนูหรอกลูก บอกว่าถังขยะเขาทำอะไรหนูไหม เฮ้ย hij doet niks. Afvalbak.
I do this.
Nee hoor.
Do this.
บิเดียกลัวถังขยะ
Ben je niet meer bang, toch? Niet meer? Hm?
นี่
ขอตีถังขยะ
ขออะไรเนาะ
ตีถังขยะ
ถังขยะไม่ทำอะไรเลยลูก
ป๊าตีเหมือนกัน มาขอเอาวัตถุ
อ๋อนี่ไงวอทแครอท อร่อยไหม ดูมาม่ากิน
เบียร์กินไหม
Met dipsaus.
เป็นไงไปกินกิบเบอร์ลินที่คิดโฮเลนอร่อยไหม ที่หมู่บ้านไร้ ถนนค่ะโอ้
Scherp, scherp. Nee, niks.
โอ้ยะ กินเกือบหมดเลยเนาะ เอาเป็นยังไงชิมดิ
มาม่า
เอาชิม อร่อยไหมป้าป่า Moeilijk om te eten of niet?
Nee hoor.
Beter เนาะ เป็นยังไง ว้ายเล็กเกิดจะซดน้ำยิ่งอร่อย เผ็ดเผ็ดลูกมันเผ็ดมาก <laughs> บีเดีย อันนี้ของผู้ใหญ่ของ
ดื่มน้ำ
<laughs> โอ้ยดื่มน้ำเลย กินไก่กินไข่กินไก่
Wat nou ben je scherp?
อย่า <laughs> เผ็ดจ้ะ เอากินไก่ก่อนเอามาจับไก่ให้เอาอ่ะ
อีก
กัดให้มาม่าดีใจหน่อย
Maar die had je al geproefd, toch? Die?
เป็นยังไงเผ็ดไหม อร่อยไหมไก่ เอากุ้งด้วยค่ะ พอกินแล้วมันก็ไม่เผ็ดแล้วลูกพอเรากินไก่กินกุ้งลงไปมันก็ไม่เผ็ด หยิบเอาเลย อากาศดีก็เลยพากันไปเที่ยวค่ะเนาะ ที่หมู่บ้านคิดโฮเรนละค่ะก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะกิฟก็ชอบไปจากหมู่บ้านนี้ Mooi weer นะใบคิดโฮเรน เล็กกับเวีย ไก่เปื่อยจ้ะ แซ่บ เฮ้ยแล้วเกิดเดี๋ยวจ้ะ
Mhm. Beetje wisselvallig, hè?
ป๊าป๊าไม่เอากระดูกเหรอ The boat เอามา เอามา
Daar?
นี่ เอามานี่ ไม่ได้เลย กินกับน้ำจิ้มจ้ะ ติดใจละดู ใกล้กัน อร่อย
Lekker, Lydia?
ติดใจละ เป็นไงพี่จอง
Heel veel smaak van wat?
Heel makkelijk om te maken เนาะ รูเบิร์ตบอกว่ารสชาติเยอะมากเลย มาจากไหนมาจากเลมอนแกรส ตะไคร้ แล้วก็ไอ้ zwarte peper พริกไทยดำ อู้เผ็ด
Knoflook.
กระเทียมค่ะใช่กระเทียมรากผักชีเนาะแค่นี้แหละค่ะซอสที่ใส่ก็ที่ทุกคนเห็นอร่อยมันทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย Nee, schat, ik wil je deze proberen. Echt lekker.
Nou, ik heb genoeg van deze.
Oh ja? Ja?
Ja.
พอแล้วลูกจริงเหรออร่อยมาเล็กเหรอโจ๊ก
De smaak is goed.
เออรสชาติดี น้ำเอาไปทำลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ก็ได้ค่ะเนี่ยอร่อย
Smaak is goed zo met rijst.
เป็นไงบีเดียติดใจเอาน่องดีกว่าหรอบีเดียเอาน่องไก่ดีกว่า กินง่าย เอาปีกมาให้มาหมา
ขอกิน
หนูเอาปีกหรือเอาน่องดีกว่าลูก
น้ำมาอร่อย
โอเคอ่ะ
หน่อย
อันนี้เป็นปีก
Ben je lekker?
โอ้ยบีเดียฟินเฮลเล็กอะบูบีเดียชอบแต่มันนิ่มนะ
Wat ben je op konijnenvoer?
เดี๋ยวโตขึ้นบีเดียค่อยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดตอนนี้มันเผ็ด
มาเบบี้กินได้ไหม
ไม่ได้เลย
มากินได้ไหม
มาม่ากินได้ เบบี้ตัวเล็ก เบบี้ดื่มนมอย่างเดียวเลย บีเดียกินได้ ในหม้อมีอีกค่ะ ซื้อมาโลนึงค่ะ เล็กเหรอ
Ja, heerlijk.
อ๋อหกแล้วป่ะ
Oh, ik zal bijna in de mond doen.
ใบกะเพรานั่นน่ะเล็กเหรอ บาซิลิกปาแซ่บแซ่บเหลือเยอะ โอ้ยเผ็ดค่ะเผ็ด มันหอมใช่ไหม <laughs> หมดแล้วหอม <laughs> โอ้โห
Smaakt het, mevrouw?
ใส่เฮาฟันฟิชเซลยะ Deze gerecht is ไก่ต้มน้ำปลา Gekookte kip met vissaus. This is the gerecht.
Mhm.
Daarom de vind zo lekker.
Yummy?
กระดูกไม่เอาหรอก
มากินไหม
จะกินกระดูกเลยอร่อยมาก
มาชิชิชู
เอาทิชชู่อ่ะเดี๋ยวมาเช็ดให้มา มือมา
Hier. Bij haar arm. Zo.
นี่เอานี่ลูกเอานี่เอานี่ลุยเลย เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำแซ่บหลายมาก็เผ็ดแต่เผ็ดเหมือนกันแล้วไปเยอะ
Je hebt toch veel champignon, Lydia?
แต่มัน
Hm?
อร่อยนะพี่เดนเป็นไง อร่อยไหม คิดโฮรันสวยไหมคิดโฮรัน ไปปีก่อนนี่โอ้โหจะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวค่ะ ปีนี้ไม่ได้พากันล่องเรือค่ะ เพราะว่าก็ล่องมาหลายรอบแล้วค่ะ ไปเดินเล่นเฉยๆเนาะ ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนแล้วค่ะเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ ประเทศไม่ใหญ่ค่ะเนาะแค่12จังหวัดเอง อยากไปแต่รอตเทอร์ดัมค่ะ ยังไม่เคยไปรอตเทอร์ดัมเลย Ik ben nooit naar Rotterdam geweest.
Nee?
นี่
Hm.
เดี๋ยวไปรอตเทอร์ดัมกัน
En
Zomervakantie.
wel naar Amsterdam.
อัมสเตอร์ดัม
Den Haag.
เดนฮาร์กเดนฮาร์ก
Mhm.
wij zijn geweest. เดนฮาร์กไปแล้วอัมสเตอร์ดัมไปแล้วรอตเทอร์ดัม nog niet. รอตเทอร์ดัมยังไม่เคยไป
Njam, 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 njam. Beetje vindt het lekker, hè? Hey.
อีสัก
Lekker kluiven.
มันนิ่มค่ะ
Hm?
เอาให้อีกโอ้หมดแล้วไปเอาอีก
Ah.
ฟอร์บีเดียเลย
Dat is goed.
บีเดียลองซดน้ำ ไหม
Want je vindt het lekker.
เอาป้าป่าขนุกไรซ์นี่
Ja.
เยอะ
Ja.
เอาลองซดน้ำดูลูกเป็นไง ยัมมี่เนาะเอาอีกไหมเอากระดาษไหมเอาเช็ดปากก่อน <laughs> เออเอาอีกไหมไก่
เอาอีก
เอาอีกเอากระดูกมาให้มาม่าหนูเอาปีกไปอันนี้กระดูกฟอร์มาม่า
ปีกู
ป๊าป๊าให้เบียร์ขนุกกับนี่เออเอ็ดมาป๊าป๊าอิ่มแล้วกินเลยลูกกินเยอะๆเบบีเขากินดื่มแต่นมแต่ใส่เอ็ดเบบีโอ๊กนี่แต่เบบี
Ja.
drink milk veel milk
Nee, baby kan deze niet eten. Baby heeft geen tanden, hè?
ชอบถามค่ะชอบน้องเดียชอบเอามาเปรียบเทียบเบบีกับเขาว่าเบบีทำอันนี้ได้ไหมกินได้ไหมเบบีใส่เสื้อตัวนี้ได้ไหม
Bidia heeft tanden.
เบบีเดินขึ้นบันไดได้ไหมจะถามแบบนี้ค่ะบีเดียทำได้ไหมเบบีทำได้ไหมอันนี้อร่อยเนาะบีเดีย
Heb je wel genoeg? Of wil je deze?
อย่า ขนุกวากเลยค่ะ พอแล้วค่ะ กินอันนี้ก่อน
Ik kan beter een nat washandje voor jou pakken, Bidia.
เดี๋ยวเฮียโอ้ wacht even.
นี่บิเดีย
Als ze klaar is of zo. Anders ze pakt weer.
อย่า เอากินก่อน อิ่มหรือยัง เราลาคุณลุงคุณป้าก่อนไหม เอ๊ะเพิ่นบ๊ายบายเส้นเขินปะ เอาอีกไหม ไปตักเอาอีกไหม
เอา
เอาอีก โอ้โห เดี๋ยวต้องไปตักมาให้หนูบิเดียอีกแล้วค่ะ ชอบไก่ต้มน้ำปลามากเลยนะ ครั้งแรกเลยใช่ไหมนี่บิเดียที่กิน ที่ทำค่ะ ทำให้บิเดียเขาลอง เดี๋ยวไปตักอีก <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
เอาบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Goed zo.
เอาพูดสิสวัสดีค่ะ โอ้โห
Zo. Wauw.
หิวคุดสมจุบคุดโจ
Ook nog.
มาขอดูเอากิ๊บ
เอาไก่อีก โอ้โห
เอาไก่อีก
ไม่พอค่ะ เดี๋ยวเบิ้ลอีก เดี๋ยวมาม่าไปตักให้ค่ะ <laughs> อร่อยมาก